สวัสดีค่ะปู่โคม
ปู
หนูเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ถ่ายได้โอเคไหมโอเค
โอเคไหมปู่คะ
สวยไหม
สวยไหม สวยไหม
โอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย สวัสดีปู่โคม สวัสดียายปิ้น <coughs> วันนี้เรา มาเตะกันนะคะ ปู่โคมไม่รัก ปู่โคมไม่หล่อ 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 ปู่โคมไม่แย่ ปู่โคมไม่แย่แย่แย่ ปู่โคมไม่หล่อ ปู่โคมไม่หล่อ ปู่โคมไม่สวย ปู่โคมมีผม ปู่โคมมีผม ปู่โคมมีผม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 พร้อม สวัสดีบ๊ายบายจุ๊บ